มาต่อกันเลยนะครับ สายเกียร์หนึ่งนะ ผมจะให้เป็นสายสีดำ นี่นะครับ สายสีดำ สายเกียร์สองเดี๋ยวผมจะให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ตามเดิมของมัน ใครที่ทำพัดลมฮาตาริบ่อยๆจะรู้นะครับ นะครับปอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พันเข้าไปเลยนะครับ พันไปตามเดิมนะครับ น้ำยาประสานนะครับ เกียร์สองครับ เรียบร้อย ต่อไปเกียร์สามครับ เกียร์สามนี่มันจะต้องเป็นสีแดงนะครับ แต่คันนี้นะครับ ผมไม่มีสีแดงนะ ผมจะเป็นสีน้ำเงินแทนนะครับ พันเข้าไปตามเดิมนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สามนะครับ สองนะครับ หนึ่งนะครับ อาปานะครับ ไฟนะครับ ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ปลอกกันความร้อนนะครับ แล้วก็จะมาเข้านะครับ ในส่วนนี้ครับ เราก็จะรัดตามเดิมนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เราก็นำปลอกกันความร้อนมาใส่นะ เหมือนเดิม ผมจะไล่จากเกียร์สามนะครับ ตามนะครับ ปลอกกันความร้อนจะใส่พอดีของเดิมนะครับ พอเส้นสายไฟเราก็ใช้ขนาดเดิมนะ สามนะครับ สองนะครับ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ ปลอกเราก็เอาจากของเดิมไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะมันยังไม่กรอบมากนะครับ มันยังนิ่มอยู่นะ ตัวนี้คือคาปานะครับ ก็ใส่ใหญ่หน่อยนะครับ อ่ะ เอามาใส่ตัวนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ตัวนี้มันจะเป็นสายสองเส้นนะครับ ไฟเข้ากับคาปารวมกันนะ เดี๋ยวเราตัดปลายออกหน่อยนะ มันจะเป็นตุ่มไปหน่อย ใส่มันเข้าไปตามเดิม อืม ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ หาท่อ กันความร้อนแบบนี้ไม่ได้ให้ใช้ท่อหดก็ได้นะครับ มันก็กันความร้อนได้ระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะใช้ท่อหดเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ท่อหดหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ทำเอานำอันนี้นะครับ ไฟแช็กนะครับ ลนมานะครับ ลนไม่ต้อง นานนะครับ เดี๋ยวมันจะหดเข้าไปเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารวมสายนะครับ ในกรณีนี้เราไม่มีเชือกนะครับ เชือกตามเดิมเราจะใช้เคเบิลไทนะครับ หรือหนวดกุ้งนะ สีเขียวเลย นี่ครับ แล้วเราก็รวมสายนะครับ จัดมานะ เราจะเอาไว้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือมุมมันนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ เราก็รัดตรงนี้นะครับ มันจะได้ไม่ติดตรงมุมนี้นะครับ ก็จัดจัดสายนะครับ จัดปลอกให้ให้สวย เอ่อ cable tie เก่าที่มันแตกอะไรเราก็เอาออกให้หมดครับ จะได้ไม่เข้าไปขัดในละในในในเพลานะครับ เวลาเราใช้งาน พวกเศษ เศษเอ่อ เศษพวกเนี่ยครับที่มันแตกๆนะครับ จะรัดครับ หัว cable tie จะต้องอยู่บนนะครับ ถ้าอยู่ข้างๆเวลาเราใส่กรอบมันมันจะติดนะครับ ให้มันอยู่บนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรัดสองเส้นนะครับ ก็จะรัดตรงสายมันด้วยนะครับ เวลาใช้งานจะสะเทือนนะครับ มันจะสั่นนะ จะได้ ไม่มีปัญหานะครับ จะได้ไม่ดังนะครับ ครับ เดี๋ยวผมรัดตรงนี้เส้น ครับ เอาให้แน่นไปเลยนะ ถ้าเพื่อนๆมีเชือกก็ใช้เชือกได้ แต่ cable tie มันจะสะดวกกว่านะครับ นะครับ รัดให้อยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ ก็ดูนะครับ ระวังนะครับ มันจะมีเส้นทองแดงนะครับ อย่าไปรัดมันขาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาทำการประกอบสายเบ้าแล้วก็ลองให้ ใส่ใส่หัวกะโหลกมันนะครับ แล้วก็มาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันจะหมุนไหมนะครับ คลิปนี้ผมได้ทำการวัดทำการต่อสาย C ทำการต่อสายไฟเหมือนเดิมนะครับ ผิดแค่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยครับ เราไม่มีสีแดงนะครับ มันคือเกียร์สามนะครับ ไม่เป็นไรนะ เราต่อหมุนก็คือใช้ได้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาประกอบใส่หัวกะโหลก เพื่อนๆคอยติดตามได้ครับ ขอบคุณครับ